จะไปรู้ได้ไงว่ารถกระบะทำไมจะต้องใส่ยางออฟโรดทำไมจะต้องใส่ยางธรรมดา ไม่รู้เลย
ทำไมต้องเป็นไฟมัสแตงว่าชุดแต่งต่างๆ มีเยอะแยะมากมายชะนีเราจำไม่หมดนะคะ
เลยวันนี้น้องแพรจะมาไขความรู้ให้เพิ่มเติมนะคะเพื่อความสมบูรณ์แบบของรถยนต์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ น้องแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้น้องแพรขอรับบทเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นสายรถยนต์ฟอร์ดนะคะ และเน็ตไอดอลสายรีวิวค่ะ น้องแพรจะพามาพบกับคุณคนนี้เลยค่ะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ กระบะ สี่ ประตูตัวเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปชมกันค่ะว่า checklist ต่างๆ หรือว่าชุดแต่งของเขาจะมีอะไรบ้าง และชะนีน้อยอย่างเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าชุดแต่งแบบนี้มันจะมีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะคะ ตามที่น้องแพรได้เกริ่นเอาไว้นะคะ ว่าชุดแต่งต่างๆ มีเยอะแยะมากมายชะนีเราจำไม่หมดนะคะ แล้วก็น้องแพรจะพามาดูเลยกับชุดแต่งคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Wide Body คืออะไร Wide Body ก็คือมีขนาดที่กว้างนะคะ หรือว่าอวบอ้วนนั่นเอง เพื่อให้ดูรถมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี ดี เอ็น เอ เล็กๆน้อยๆมาจากเอ่อ Raptor ด้วยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้านะคะที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ค่ะเป็นไฟสิว สาม จุดตำแหน่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็นูนมากยิ่งขึ้นนะคะคำว่า wide body ด้านข้างคือเขาจะอวบอ้วนเล็กน้อยนะคะทำให้เครื่องยนต์ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่เป็นกระบะสี่ประตูตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่า body ของเขา shape ของเขาเนี่ยค่ะ ดูแข็งแรงแล้วก็บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ไฟ ทำไมต้องเป็นไฟมัสแตง เพราะว่าไฟมัสแตงตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆนะคะ เป็นไฟมัสแตงที่มีครีบฉลาม สาม step แบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ เพิ่มมิติให้ไฟเลี้ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ ด้านล่างเป็นไฟ daylight นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟลูกแก้วด้านในนะคะ <laughs> เป็นไฟแบบนี้เพราะว่าเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของไฟหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะชะนีอย่างเราไม่ทราบว่าทำไมไฟต้องมีเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันเก๋แล้วก็เท่แบบนี้นี่เอง อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เป็น ไฟตัดหมอก ปัจจุบันรถรุ่นนี้นะคะ เราจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมา ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพื่อความสมบูรณ์แบบของรถยนต์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า item แต่ละ item น่าสนใจขนาดไหน capture กันทันไหมเอ่ย เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปต่อกันส่วนอื่นๆต่อนะคะ มาต่อกันที่ยางนะคะสำหรับยางค่ะน้องแพรวสารภาพเลยเลยค่ะอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องยางมากนะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเราจะไปรู้ได้ไงว่ารถกระบะทำไมจะต้องใส่ยางออฟโรดทำไมจะต้องใส่ยางธรรมดาไม่รู้เลยวันนี้น้องแพรวจะมาไขความรู้ให้เพิ่มเติมนะคะสำหรับยางตัวนี้ค่ะเป็นยาง mud terrain นะคะเอ่อออฟเซ็ตลึก สี่สิบ นะคะยางตัวนี้ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าเราแต่งรถเป็นชุดแต่ง wide body ชุดแต่ง wide body ที่อ้วนขึ้นนะคะหนาขึ้นการใส่ยางเดิมอะค่ะอาจจะทำให้ดูไม่ล้อไปกับตัวรถนะคะเราเลยต้องเปลี่ยนยางใหม่แบบนี้ยาง mud terrain นี้ค่ะที่น้องแพรวแจ้งไปการใช้งานของเขานะคะจะวิ่งในเส้นทางออฟโรด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และวิ่งในพื้นเรียบธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เป็นการใช้งานของเขานะคะแล้วก็ออฟเซ็ตลึกไป สี่สิบ ก็คือตัวข้างในจะลึกเข้าไปนะคะทำให้ยางอ้วนขึ้นมาแบบนี้เลยเหมาะกับการใช้งานแล้วก็เดินทางออฟโรดได้แน่นอนค่ะตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะด้านท้ายนี้ค่ะเริ่มที่กับฝาท้ายกระบะนะคะเป็นแบบนี้เลยสีดำด้านนะคะเพื่อเพิ่มความนูนแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นกับด้านหลังนะคะกับฟอนต์ F O R D แบบนี้นะคะตัวฟอนต์จะเป็นตัวฟอนต์สีดำเงาและกับฝาท้ายด้านนี้ที่นูนขึ้นมานะคะจะเป็นสีดำด้านเพื่อให้ total look ของคันนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับด้านหลัง แล้วก็กันชนหลังค่ะเป็นกันชนหลังเหล็กแบบนี้เลยนะคะทั้งตัวชิ้นงานแบบนี้เลยเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ เพิ่มเติมค่ะตัวนี้ด้านข้างนะคะมีไฟส่องสว่างนะคะเป็นสองจุดแบบนี้เพื่อส่องป้ายทะเบียนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยอันนี้เพิ่มเติมมาให้ตรงไฟตรงนี้ด้วยนะคะส่วนตรงนี้ค่ะด้านไฟค่ะไฟมีครอบไฟตรงนี้ให้นะคะ เป็นครอบไฟเพื่อเพิ่มความนูนของไฟมากยิ่งขึ้นนะคะและก็กล่องไฟตรงนี้นะคะเป็นตัวใสแบบนี้เลยแล้วก็ smoke clear แบบนี้นะคะเพื่อความนูนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะสำหรับฝาท้ายนะคะฝาท้ายตัวนี้ค่ะน้องแพรติดเพิ่มเติมให้นะคะเป็นฝาท้าย Easy Lift ค่ะฝาท้าย Easy Lift คืออะไรเป็นตัวช่วยผ่อนแรงนะคะเวลาทุกครั้งที่เราเปิดกระบะท้ายนะคะผู้หญิงจะไม่ค่อยชอบเปิดแน่นอนเพราะว่าแบบเราต้องแบบโยนน้ำหนักหรือว่าเตรียมใจรับน้ำหนักที่เยอะนะคะแต่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะสามารถเปิดได้เลยอย่างง่ายอย่างง่ายดายมากเลยตรงนี้เลย เปิดมือเดียวได้เลยค่ะไม่ต้องรับน้ำหนักมากนะคะสำหรับรุ่นนี้จะไม่ได้มีฝาท้าย Easy Lift มากับตัวรถนะคะตัวนี้ติดเพิ่มเติมให้ได้เลยนะคะเรียกได้ว่าสะดวกกับการใช้งานจริงๆ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมคุณผู้ชายหรือท่านอื่นๆถึงต้องแต่งรถกระบะแน่นขนาดนี้เพราะของมันต้องมีจริงๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชุดแต่งที่น้องแพรวนำมาฝากกันในวันนี้capture ทันกันไหมเอ่ยเห็นไหมคะว่าชุดแต่งทำไมเราต้องแต่งเต็มขนาดนี้ เพราะแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนะคะสามารถใช้งานได้จริงนะคะก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์นะคะ เพราะว่าทุกชิ้นจี๊ดแล้วก็เด็ดทีเดียวเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบชุดแต่งแบบนี้หรือสนใจชุดแต่งอื่นๆ สามารถแจ้งน้องแพรวได้เลยนะคะ น้องแพรวรับเป็นที่ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็แคตตาล็อกของน้องแพรวมีเยอะมากๆเลยนะคะ reference ในการแต่งรถต่างๆ เรียกได้ว่าจัดแน่นจัดเต็มกันเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าของมันต้องมีจริง ๆ แล้วมันต้องแต่งจริง ๆ วันนี้เราไขข้อสงสัยทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจออกรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อน้องแพรวได้เลย น้องแพรว standby อยู่ที่ Ford Showroom Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่ง ห้า ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะคะ และยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกลจให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี ถัดไปน้องแพรจะนำแคมเปญดีๆ หรือความพรีเมียมอะไรมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ whatever อย่าลืมนะคะรัวๆๆๆกันเลย เดี๋ยวพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ